ในใจเรานะจะปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่ว มันตามหลังความคิดมา เราค่อยๆปฏิบัตินะทำสม่ำเสมอไปแล้วก็เห็นได้ประณีตขึ้น ทีแรกรู้หยาบๆแต่ละวันจิตเราไม่เหมือนกัน ในวันเดียวกันเช้าสายบ่ายเย็นไม่เหมือนกัน นะ นึกถึงวันก่อนช่วงเวลาเดียวกันแต่ละวันจิตใจก็ไม่เหมือนกัน พอดูได้ละเอียดเราจะเห็นนะจิตใจเราเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเวลาเช้าๆนะจิตก็เปลี่ยนไปตั้งเยอะตั้งแยะ อย่างหลวงพ่อตอนเป็นโยมนะทำงานนะ สมัยนั้นรถมันติดนะมันไม่มีหรอกรถไฟฟ้องไฟฟ้าอะไรนะ มีแต่รถเมล์กับรถรถส่วนตัวรถส่วนตัวคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก บ้านเมืองในยุคนั้นไม่ใช่คนร่ำรวยมากนักนะ มันเป็นยุคก่อร่างสร้างตัวของสร้างบ้านสร้างเมืองนะ บ้านเมืองก็ยังสงบอยู่แต่ว่า ตอนเช้าเนี่ยแย่งกันไปทำงาน รถเมล์ไม่ค่อยมีนะ คนแน่น ใจมันก็กังวลนะต้องไปต่อสู้ต้องไปแย่งกันขึ้นรถอะไรเงี้ย เกิดไปถึงที่ทำงานยังเหลือเวลาเนี่ย เดินเข้าไปทำงานนะ เห็นต้นไม้เห็นดอกไม้นะเห็นนกอะไรนะ ในกรุงเทพก็ยังมีนกมีอะไรเยอะนะ เข้าไปเห็นอย่างนี้นะจิตใจที่ เร่าร้อน ตัวจะทำงานไม่ทัน ก็ดับไปแล้วกลายเป็นจิตที่มีความสุขผ่อนคลายอะไรเงี้ย พอคิดถึงงานนะคิดถึงงานใจเริ่มกังวลนะจะทำงานนี้ จะออกแนวไหนดีนะจะวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงดีอะไรเงี้ย จะต้องหาข้อมูลอะไรเพิ่มจะต้องติดต่ออะไรกับใครนะ ตอนนี้ใจเขาคิดอุตลุดเลยนะ ตรงนี้ นี่เราสังเกตไปนะแต่ละช่วงเวลานะพอความคิดเราเปลี่ยนจิตเราก็เปลี่ยน ตาหูจมูกลิ้นกายนะ กระทบอารมณ์นะใจกระทบอารมณ์นะ ให้เกิด ความจำได้ เกิดการตีค่าอารมณ์นั้น อารมณ์นี้ดีอารมณ์นี้ไม่ดี อารมณ์นี้น่าชอบใจอารมณ์นี้ไม่น่าชอบใจ แล้วมันก็เลยปรุง สุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมา อย่างอารมณ์นี้น่าชอบใจก็มีความสุขเกิดขึ้น อารมณ์นี้ไม่น่าชอบใจก็มีความทุกข์เกิดขึ้น นี่มันเกิดจากการที่เรา พิจารณานะจิตมันทำเอง จิตมันพิจารณาอารมณ์เองว่า อารมณ์นี้ เป็นการให้ค่าอารมณ์นี้ดีหรือไม่ดีนะเป็นอิทธารมณ์นะ หรืออนิฏฐารมณ์อารมณ์ที่ชอบอารมณ์ที่ไม่ชอบนะ พอเป็นอารมณ์ที่ชอบนะ ราคะก็แทรกมีความสุขนะพอมีความสุขราคะก็แทรก พอกระทบอารมณ์นี้ตีความแล้วอารมณ์นี้ไม่ดีนะ ก็ไม่มีความสุขนะ โทสะก็แทรก เนี่ยกระบวนการ ที่จิตมันทำงานนะ พอมีราคะพอมีโทสะขึ้นมา คราวนี้จิตก็ดิ้นรนไปตามอำนาจของกิเลสแล้ว พอมีราคะขึ้นมานะก็ชอบ อย่างเราได้รับอารมณ์ที่ดีถูกอกถูกใจ เราก็อยากให้อารมณ์นี้คงอยู่นานๆพออารมณ์นี้หายไปเราก็อยากให้อารมณ์นี้กลับมา บางทีเราก็นึกถึงใช่ไหมในอดีตที่ผ่านมามีความสุขนะ อยากให้วันเวลาย้อนคืนมา เนี่ยอยากให้ได้อารมณ์นั้นมา ความอยากให้ได้อารมณ์มาเนี่ย เรียกว่ากามตัณหา พอได้อารมณ์ที่พอใจมาอยากรักษาอารมณ์นั้นไว้ เรียกว่าภวะตัณหาภวะคือภพนะ ภวะตัณหา พอได้อารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็อยากให้มันหมดไปสิ้นไป ก็เรียกว่าวิภวะตัณหา พอตัณหาคือตัวความอยากมันเกิดขึ้น มันดูไม่ยากหรอกนะ อย่างอารมณ์ที่เราชอบใช่ไหม เราก็รักใคร่ผูกพัน รักใคร่ผูกพันเราก็มีความอยาก อย่างเรารักลูกเนี้ย เราผูกพันอยู่กับลูกเรา มันก็มีความอยากเกิดขึ้น อยากให้ลูกอยู่ในสายตา อยากให้ลูกมีความสุขอยากให้ลูกสบายอะไรนะมีความอยากเกิดขึ้นมากมาย แล้วถ้าตอนนี้